อ่าเอาละครับอาจารย์เดี๋ยวเรามาเสวนาเรื่อง รัฐธรรมนูญรับไม่รับ มันแตกต่างกันอย่างไรต่อเลยอาจารย์เพราะอยากฟังอีกครับ
ครับ ครับก็พอเราคุยกันมาถึงเราได้แตะเข้าไปในส่วนของร่างรัฐธรรมนูญที่ชุดที่อาจารย์มีชัยทำเนี่ยครับ
ครับ ครับ
แล้ววันที่เจ็ดสิงหาคมเราต้องไปลงประชามติเราแตะไปสามมาตราเราจะเห็นเลยว่ามาตราที่หนึ่งมาตราที่สองมาตราที่สามเรามาโฟกัสที่มาตราที่สาม
ครับ มาตราที่สาม
มาตราที่สามก็คือในเรื่องของอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์
ครับ
ผู้เป็นประมุขนะครับทรงใช้พระราชอำนาจนะครับผ่านคณะรัฐมนตรีรัฐสภาและศาลนะครับ
ครับ ครับอันนี้
แต่เนี้ยไอตัว
ครับ
สามวรรคในส่วนของมาตราสามเนี่ยคือหัวใจคือตัวปัญหา
ตัวปัญหาหัวใจหลัก
ที่คนไทยไม่เข้าใจกัน
ครับ
นะเพราะว่าเราจะเห็นว่าถ้าเราพูดบอกว่าเนี่ยที่รัชกาลที่เจ็ดพระองค์ท่านลงที่มีพระราชเลขามาเนี่ยนะครับท่านมีความรู้สึกว่าพระองค์ท่านเนี่ยอยากจะดูแลทุกสุขประชาชนแต่ไม่สามารถดูแลทุกสุขประชาชนได้นะครับเพราะคณะราษฎรและพวกพ้องเนี่ยนะครับไม่ยอมนะครับพอท่านเสนอแนะอะไรไปก็ไม่ทำนะครับจนกระทั่งองค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราจะเป็นพระมหากษัตริย์ต่อไปให้กับคณะราษฎรเขาแอบอ้างว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจอย่างนั้นใช้อำนาจอย่างนี้แล้วเกิดทำอะไรที่ไม่ดีคนก็เข้าใจว่าโอ้พระมหากษัตริย์ท่านทำไมถึงไม่ดูแลทุกสุขประชาชนถูกไหมซึ่งนี่อยู่ในพระราชบันทึกของพระองค์ท่านด้วยนะมีพระราชบันทึกเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูกัน
ครับ ครับ ไม่ทำครับผม ครับครับ ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าในส่วนนี้มันเพื่อให้เห็นว่าพอในส่วนนี้พระมหากษัตริย์มีอำนาจหรือไม่มีอำนาจจริงเนี่ยมันอยู่ในรัฐธรรมนูญตัวนี้นะครับก็คือ
อ๋อครับครับ
อำนาจของอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขทรงใช้พระราชอำนาจผ่านรัฐสภาคณะมนตรีและศาลนะครับเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนี้แต่ถ้าเกิดรัฐธรรมนูญเนี่ย
เราอยากรู้ ครับ ครับ นะครับ
บอกว่าพระมหากษัตริย์จะแต่งตั้งใครมาตามพระราชอัธยาศัยเหมือนกับการแต่งตั้งใครแต่งตั้งประธานองคมนตรี
ครับ
ในการแต่งตั้งประธานองคมนตรีเนี่ยเขาจะเขียนระบุในรัฐธรรมนูญเลยนะว่าเป็นไปตามพระราชอัธยาศัย
ครับ
เห็นไหมฮะ
เอาครับครับ
แต่ว่าพอตรงนี้ปุ๊บใช้อำนาจผ่านรัฐสภาคณะมนตรีและศาลเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
ถ้าเกิดว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยระบุเอาไว้ว่าจะตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องให้มีการเลือกกันมา
ครับ
ต้องให้สภาโหวตนะครับแล้วค่อยนำความกราบบังคมทูลนะครับจะเป็นใครก็ช่างผมยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยมีประเทศที่เขาต้องการจะได้ทรัพยากรของประเทศไทย
ครับ ครับ ครับ
เกิดเขามีงบประมาณนะครับเข้ามาสนับสนุนนะครับ
ครับ
ใครคนใดคนหนึ่งเป็นนักการเมืองนะเอาคุณไปทำพรรคการเมืองแต่เรามีนะข้อตกลงกันนะว่าถ้าเกิดคุณขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศนะเดี๋ยวฉันจะขอสัมปทานน้ำมันนะเดี๋ยวฉันจะขอสัมปทานแร่นะครับทองคำนะฉันจะอะไรต่างๆเหล่านี้หรือแม้กระทั่งการที่จะมาใช้
ครับ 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 ครับ
สิทธิ์เหนืออธิปไตยดินแดนของเราขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นเราสูญเสียเอกราช
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมครับดังนั้นเมื่อเงื่อนไขอย่างเนี้ยนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าอำนาจอธิปไตยที่ว่านี้มันเป็นสิ่งที่
อ๋อ ครับ
เงื่อนไขในรัฐธรรมนูญต้องละเอียดอ่อนนะครับ
โอ้รัฐธรรมนูญนี่ต้องละเอียดอ่อนเพราะ
ละเอียดอ่อนตรงที่ว่าต้องให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง
อ๋อเพราะว่า ครับผมเห็นนะเขาพูดกันเรื่องอันน้ำมันบ้างอันนู้นอันนี้เนี่ยมันมาจากรัฐธรรมนูญทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ มันก็อยู่ในเงื่อนไขที่ว่ารัฐธรรมนูญมีมาตราไหนที่ไปเกี่ยวโยงกับเรื่องพวกนี้
อ๋อครับ <coughs> ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าโครงสร้างของการเข้าสู่อำนาจหรือเจ้าของอำนาจแท้จริงคือใคร
ครับ ครับ
อำนาจแท้จริงก็คือประชาชน
อำนาจแท้จริงคือประชาชน
ประชาชนหรือเราจะใช้ว่าปวงชนชาวไทย
ครับ
ที่ผ่านมาส่วนใหญ่เราจะอ้างแต่ประชาชนประชาชนแต่ลืมใครลืมพระมหากษัตริย์
ใช่ใช่ครับ
นะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงมีคุณูปการนะครับที่สร้างแผ่นดินนี้มานะครับนำพาประชาชนนะครับให้มีความสุขนะครับแล้วก็รักษาแผ่นดินให้มีเอกราชนะครับไม่ให้ใครเขาเข้ามานะครับที่จะเอาเรานั้นเป็นทาสนะครับพระมหากษัตริย์ออกไปรบเป็นไงต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ครับ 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 ครับ
ถูกไหมครับ แม้กระทั่ง พระบาทสมเด็จนะครับพระนเรศวรมหาราชพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือแม้กระทั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างนี้นะครับพระองค์ท่านต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพันในการที่จะรักษาแผ่นดินนี้ไว้
ครับ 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 ครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องระลึกถึงบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ขออนุญาตนิดหน่อยอาจารย์ผมเคยดูสารคดีนะ
ครับ ครับ
โอ้โหเวลาท่านเดินทางไปกอบกู้ ดูแลบ้านเมืองดูเอกราชของเรานี่ตั้งไม่รู้กี่ประเทศนะครับที่เข้ามาอยู่ในในเมืองไทยนะครับมาตั้งทัพตั้งฐาน
ครับ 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 ครับ
ก็ท่านก็ยัง
ก็มีพวกที่ล่าอาณานิคมไงนะครับที่เข้ามากัน
รักษาประเทศเราได้ รักษาประเทศเอาไว้ให้เราได้ถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ พวกล่าอาณานิคมเนี่ยนะครับจะมาในช่วงที่ ตั้งแต่นู่นเลยนะครับตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มหาราชนะ
ครับ อ๋อครับ
นะครับพระมหากษัตริย์ของเราก็มีพระ อัจฉริยภาพปรีชาสามารถเป็นอย่างยิ่งนะครับจึงสามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมานะครับพวกล่าอาณานิคมในยุคเก่าๆก็จะเป็นอย่างพวกโปรตุเกสสเปนต่างๆพวกนี้นะครับพอมายุคใหม่ก็จะเป็นพวกอเมริกาพวกอังกฤษนะครับฝรั่งเศสต่างๆพวกนี้เข้ามา
ครับ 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 ครับ
แล้วในสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะครับโดยเฉพาะรัชกาลที่ห้าเนี่ยถือว่ารุนแรงมากนะครับ
อ่าใช่ครับใช่
แล้ว องค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์ท่านมีพระอัจฉริยภาพนะครับสามารถนำพาประเทศออกจากวิกฤต
ครับ
บ้านรอบๆเรานี่นะครับไม่ว่าจะเป็นลาวนะครับก็โดนฝรั่งเศสนะครับอย่างของอินเดียก็โดนอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับพม่านะครับเขมรนะครับโดนหมดแหละนะครับมีประเทศไทยที่รอดนะครับนี่คือ
ครับ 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 ครับ
พระปรีชาสามารถของสถาบันหรือของพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ ก็ก็เคยดูทางสารคดีอ่าตามช่องทีวีนะครับผมก็เห็นแล้ว ก็โอ้โหกว่าเขาจะกว่าจะมาถึงยุคเรานี่มัน มันไม่ใช่ว่าได้มาแบบง่ายดายนะ
ครับดังนั้นเราต้องไม่หลงลืมตรงนี้อำนาจอธิปไตยมันควรเป็นของปวงชนชาวไทยที่พระมหากษัตริย์กับราษฎรมีส่วนร่วมกัน
ครับ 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 ครับ
ถืออำนาจร่วมกันนะครับแล้วก็องค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านชี้แนวทางเอาไว้ว่าจะถืออำนาจอธิปไตยร่วมกันอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
ก็คือจัดระบบรัฐสภา
ครับ
นะครับเป็นสองส่วนสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งนะครับให้มีสสและส่วนหนึ่งให้มีสว
ครับ ครับ
ในสมัยขององค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์ท่านเรียกว่าสสประเภทที่หนึ่งกับสสประเภทที่สอง
ครับ อ๋อ
นะครับถ้าเราจะยกประเภทที่หนึ่งเป็นสสประเภทที่สองก็เป็นสวนะครับถ้าเกิดจะยกประเภทที่สวเนี่ยมันควรมาอย่างไง
ครับผม ครับ
<coughs> มาก็ต้องควรจะให้พระมหากษัตริย์ท่านมีส่วนร่วมในการแต่งตั้ง
ครับผม
ส่วนสสให้ราษฎรเป็นผู้เลือกเหมือนกับประเทศอังกฤษ
ครับ
เพราะว่าองค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้ชี้แนวทางเอาไว้ว่าให้ใช้แนวทางเหมือนกับประเทศที่เขามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับผมครับ
นะครับถ้าเราเดินอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดดุลอำนาจในระบบรัฐสภา
ครับ
นะครับสสที่ประชาชนเลือกมาปุ๊บคุณก็มาทำตามสิ่งที่คุณไปเอานโยบายไปหาเสียงมีข้อตกลงกับประชาชนไว้อย่างไร
ครับ ครับ
แล้วพอถึงเวลาคุณก็มาทำนโยบายมาออกกฎหมาย
ครับ
แล้วถ้าเกิดมาทำนโยบายมาออกกฎหมายแล้วมันกลายไปละเมิดหรือไปเอาประโยชน์ส่วนรวมนะครับสวที่มาจากการแต่งตั้งของพระมหากษัตริย์เขาก็จะมาปกป้องนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะให้สวเนี่ยครับมาจากการแต่งตั้งของใครมาจากการแต่งตั้งของผู้มีอำนาจในขณะนั้นที่เป็นรัฐบาล
อืมครับผม ครับ
นะครับสองเอาบอกว่าให้ประชาชนไปเลือกกันมาอย่างตัวร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาบอกว่าสวมาจากไหนรู้ไหม
อ่าอ่า ครับผม
มาจากการสรรหานะครับเลือกมาจากกลุ่มสาขาอาชีพต่างๆนะครับ
ครับมาจากการสรรหา
ซึ่งระบุเอาไว้ว่าสวมีสองร้อยคนนะครับ
ครับ
แล้วก็สสนะครับสสมีห้าร้อยคนนะครับ
ครับ
อ่าสามร้อยห้าสิบคนให้ประชาชนเลือกจากเขตเลือกตั้ง
เขตเลือกตั้ง
แล้วก็อีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับให้เลือกแบบบัญชี
เลือกแบบบัญชี
นะครับ บัญชีรายชื่อทีนี้ทั้งสองส่วนเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับ
ไม่มีครับอาจารย์ไม่มี
ไม่มีนะแล้วบอกว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้พระราชอำนาจผ่านรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลยังไง ในเมื่อพระองค์ท่านไม่มีตัวแทน
เออแล้วแล้วเป็นยังไงครับอาจารย์คนนี้
อังกฤษเขายังมีตัวแทนพระมหากษัตริย์เขามีตัวแทนก็คือสวนะครับแล้วสสก็ให้ประชาชนเลือกมา
ครับ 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 ครับ
นี่คือสิ่งที่ทางเครือข่ายประสงค์นิกรไทยรวมใจสามัคคี
ครับ
คพลสนะครับซึ่งมีองค์กรร่วมกันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด องค์กร
ครับ
ก็ได้เสนอนะครับร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนเข้าไปให้อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นะครับผ่าน
ครับ
ท่านอาจารย์ทิติพันธ์
ครับ
นะเชื้อบุญชัย ผมจำนามสกุลท่านไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็
ไม่เป็นไรอาจารย์
ปรากฏว่า
ครับ
เราก็เสนอเสนอว่าให้สวต้องมาจากการแต่งตั้งของพระมหากษัตริย์ตามพระราชอัธยาศัยสองร้อยคน
ครับ สองร้อยคน
แล้วก็ให้นะครับมาจากการสรรหาจากกลุ่มสาขาอาชีพนะครับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบคน
ครับ ร้อยยี่สิบคน
นะครับถ้าอย่างนี้ในส่วนสวพระมหากษัตริย์ก็จะได้มีส่วนร่วมประชาชนจากสาขาอาชีพต่างๆก็สามารถมีตัวแทนเข้ามานะครับ
ครับ ครับ มีตัวแทนเข้ามา
แล้วก็พอในส่วนสสสสเราเสนอไว้สองส่วนสองส่วนคือว่าส่วนหนึ่งให้มาจากเขตเลือกตั้งที่มาจากพรรคการเมือง
ครับ ครับ มาจากพรรคการเมือง
อีกส่วนหนึ่งให้มาจากไหนให้มาจากนะครับสสที่ ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองนะครับเลือกมาจังหวัดละหนึ่งคน
ครับครับ ครับ
นะครับ ดังนั้นมันจะเกิดดุลอำนาจกันทั้งในส่วนของสสด้วย
ครับ
ถึงคุณจะมีตัวแทนจากพรรคการเมืองเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งต้องมีสสที่มาจากการที่ประชาชนเขาเลือกนะครับจากตัวแทนของเขาที่ไม่ได้มีสังกัดพรรคการเมืองมันจะได้ไม่ต้องไปสวมปลอกคอ
ครับ ครับ เลือกมา ไม่มีสังกัดเลย
ไม่ต้องไปทำตามมติพรรค
ครับ
เอาประโยชน์ของส่วนรวมเป็นตัวตั้งเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้ามันเป็นโครงสร้างอย่างนี้ ทั้งสสก็มีดุลอำนาจสวก็มีดุลอำนาจ
ใช่ครับ
พอมาดูแลนะครับ ในการออกกฎหมายตรวจสอบนะครับ หรือในการที่จะตั้งกระทู้ถามทั้งหมด มันจะยืนอยู่ในผลประโยชน์ส่วนรวมได้มากขึ้น
ครับเพราะว่ามัน
และจะไม่มีใครจูงจมูกกันได้
มัน มันจะป้องกันไอ้ที่หัวเราะหาตึมกันเนี่ย
ครับ
ป้องกันได้เลยนะครับ
นะครับไอ้ที่ไปผูกขาดกันนะครับ
ครับ
หรือว่าได้รับมติพรรค หรือว่ามีการบล็อกโหวตสารพัดพวกนี้มันจะหายหมดเลยแต่ปรากฏว่าอาจารย์มีชัยไม่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้หรืออย่างไรนะครับ
ครับ อ่า อ่าครับ
จึงไม่มีในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
ไม่มีเลยเหรอครับอาจารย์
เราก็จึงอยากจะพูดถึงนะครับว่าอ่ะเรามาดูว่าในเมื่อมันไม่มีในส่วนที่เราเสนอก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ ครับ
แต่เราก็จะใช้สิทธิ์ของเรานะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ ตัวร่างรัฐธรรมนูญที่คุณทำมา
ถ้า ถ้ามาจากพรรคหนึ่งมาอีกพรรคหนึ่งพอเขาไม่มีตัวถ่วงดุลอำนาจมันก็จะทำให้
ครับ ครับ
เวลาเขาอภิปรายไปไอ้คนก็ขึมในใจเลยว่าไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอา
วันนี้มันเรียกว่าไอ้ที่ยกมือกันเขาเรียกว่ายกแบบฝักถั่ว
ครับ ครับ
แม้กระทั่งสนชที่อยู่ในปัจจุบันนี้
ครับ
สังเกตไหมครับว่าพอมีการเสนอกฎหมายเนี่ยมันเป็นฝักถั่วเลยนะครับยกมือกันเนี่ยแทบจะไม่มีเสียงที่ไม่เห็นด้วยเลยนะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะประเภทต่อศูนย์เลย
ครับ
นะครับหนึ่งร้อยหกสิบต่อศูนย์บ้างร้อยอะไรสารพัดที่มีหลายมติเนี่ยออกมาเนี่ย
แล้ว แล้วก็เรียกว่าเป็นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้มันจะแยกเป็นกลุ่มๆเลย
ครับ
เหมือนเหมือนว่าเฮ้ยพวกกูพวกมึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อันนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นในภาพของบรรดานักการเมือง
อ๋อครับครับ
นะครับแต่ว่าสนชเนี่ยเห็นน้อย แต่มี action มาเป็นบางคนที่ต้องการที่จะสร้างสีสันหรือว่าสร้างเอกลักษณ์บทบาทของตัวเองนะฮะให้เกิดการโปรโมทจดจำว่าคนเขาจะได้เห็นว่าโอ้มีบทบาทอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอลงมติแล้วปรากฏว่าบอแบเลย
อ๋อครับ ครับ บทบาทครับ อ๋อ ครับครับ
ศูนย์อย่างเดียวเลยนะครับ
<laughs> ครับ นี่แหละครับเพื่อน
นี่คือสิ่งที่มันกลายเป็นสภาฝักถั่ว
ๆครับ
นะครับ วันนี้เราไม่อยากเห็นภาพอย่างนี้
อ๋อ นี่ผมผมเพิ่งเข้าใจนะว่าเป็นสภาปักถั่วมันเป็นอย่างนี้
ครับ แล้วพอถึงในสมัยสสใครมาเป็นรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลก็จะมีข้อตกลงกันมีวิปรัฐบาลก็จะมาทำความเข้าใจหรือว่าตกลงกันไว้ก่อนว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้เข้าสภานะเรามีมติกันนะของรัฐบาลนะ
ครับ ครับ
ห้ามเสียงแตกนะแต่ละพรรคต้องคุมเสียงกันนะ
ครับครับ
ปรากฏก็มาก็เหมือนฝักถั่วเหมือนกันถูกไหมกดรีโมทได้เลยอยากจะได้คะแนนเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะครับฝ่ายค้านจะมาอภิปรายมีข้อตำหนิติติงข้อเสนอแนะดีอย่างไรเนี่ยรัฐบาลไม่เอาก็จบให้ยกทั้งขาทั้งมือสองข้างสี่ขาเนี่ยขึ้นมาก็ไม่มีทางชนะ
มัน อ๋อครับ อย่างนี้ ครับ มันก็ปวดท้องฉี่กันหมด
ก็มันก็กลายเป็นแบบนี้กำหนดนะครับที่เราเห็นกันมา
อ่าเวลาเวลา เวลาจะอนุมัติไม่อนุมัติหรือว่าจะเอาข้างเดียวกันมันก็ปวดท้องฉี่พร้อมกัน
ครับ
แบบนั้นไหมครับ
ก็ในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับความจดจำที่เราเห็นก็คือว่าการที่เรามีรูปแบบในการที่ให้นายทุนพรรคการเมืองนะครับเข้ามาดำเนินการแล้วก็
ครับ ครับ
ไอ้สสแทนที่จะเป็นสสของประชาชนมันก็กลายเป็นสสของพรรคการเมือง
ครับ
นะครับนักการเมืองของประชาชนก็กลายเป็นนักการเมืองของพรรค จะทำอะไรก็ตามก็เลยไม่ได้มองเรื่องประโยชน์ส่วนรวมก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขว่าถ้าอยากจะได้เป็นรัฐมนตรีอยากได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ไอ้ที่บอกว่าไปหาทุนมาสิพอมีทุนมาปุ๊บก็มาซื้อสสเข้าพรรค
ครับ อืม ครับครับ ครับ
ซื้อสสเข้าพรรคสสก็ไปซื้อประชาชนซื้อเสียงประชาชนสุดท้ายมาลงทุนแล้วก็ต้องอถอนทุน
อ๋อ ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดการโกง
ครับ
นะครับโกงแล้วไม่ใช่โกงเพื่อจะถอนทุนแต่เอากำไรอีก
ครับ
แล้วยังไงก็ต้องไปเอาข้าราชการมาเป็นเครื่องมือ
ครับ
นะเพราะจะทำงบมาก็ต้องผ่านไปส่วนข้าราชการต้องมีส่วน
ครับครับ
นะพอข้าราชการอยากจะเป็นใหญ่เป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวงก็ต้องเข้ามาสวามิภักดิ์ก็เป็นไปมาก็ร่วมกันโกง
เพราะว่ามัน เพราะมันมีแต่สสในพรรคทั้งหมด ถ้าทำเป็นแบบอาจารย์พูดนี่คืออาจารย์ว่า
ครับ
เอาสสมาจากทุกจังหวัดอีก แต่ไม่สังกัดพรรคเลย
ครับ
คราวนี้มันก็ไม่ได้เป็น
เขาก็มาในฐานะที่เขาไม่ต้องมีปลอกคอนะครับและเขาก็มีเอกสิทธิ์คุ้มครองว่าเขามีอิสระในการที่จะพูดคุยเสนอแนะหรือว่าจะอภิปรายจะลงมติได้หมดเลย
ครับ ดีนะครับอย่างนี้ครับอาจารย์
ครับส่วนพรรคคุณก็ว่าไป
ครับ
พอมาส่วนของสวที่มีทั้งสองส่วนพระมหากษัตริย์แต่งตั้งด้วยแล้วก็ประชาชนนะครับเลือกมาจากกลุ่มสาขาอาชีพมันก็เกิดดุลอำนาจกันเกิดขึ้นแต่มันไม่มันไม่เกิดขึ้นไงมันกลายเป็นว่าอ่ะใช้รูปแบบที่อยู่ในร่างรัฐธรรมนูญนี้นะครับ
ครับ อ๋อ ครับครับ ต้องเอาในร่างรัฐธรรมนูญนี้
ร่างรัฐธรรมนูญนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าอ่านให้ฟังสักนิดหนึ่งเพราะว่า
มัน ครับครับ ครับ ครับ
เราพูดถึงร่างรัฐธรรมนูญแล้วเราไม่พูดถึงในตัวบทกฎหมายที่เขาเขียนมาเนี่ยอย่างสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยอยู่ในส่วนที่สองนะครับ
ครับ ครับ
มาตรา แปดสิบสาม สภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกจำนวนห้าร้อยคนดังนี้ หนึ่ง สมาชิกสมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวนสามร้อยห้าสิบคน
ครับ
สอง สมาชิกซึ่งมาจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคน
หนึ่งร้อยห้าสิบคนเป็นห้าร้อย
ครับเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นในข้อเสนอของภาคประชาชนที่ทางเครือข่ายประสงค์นิกรไทยรวมใจสามัคคีเสนอนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราเสนอว่านะครับให้มีสวส่วนหนึ่งมาจากเอ่อให้มีสสส่วนหนึ่งมาจากเขตเลือกตั้งที่สังกัดพรรคการเมืองอีกส่วนหนึ่งมาจากนะครับจังตัวแทนจังหวัดที่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองนะก็จะเกิดดุลอำนาจกันอย่างนี้
ครับ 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 ใช่ครับ
พอมาดูในส่วนของสวนะครับ
เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนครับอาจารย์ เพราะว่าเดี๋ยวเอาคอยคอยตอนต่อไป
ครับ ครับ
นะครับ เราต้องตัดเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าจะไม่มีโฆษณาครับ
ได้ได้ครับได้
แต่ว่าหยุดพักแป๊บนะครับ